สวัสดีครับ พ้อกับ ต.เต้ย. อินดี้ครับ วันนี้พามาเบิ่งซานีวางท่อครับ เป็นงานหลวงครับ
แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ เก็บแล้วเดี๋ยว วาง
นี่แหละครับก็สิเปล่งน้ำลงนี่แหละ นี่แหละครับสิเอาน้ำลงหนองประปาครับเฮ็ดท่อลงมาครับ มันแห้งครับปีนี้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดโครงการเอาท่อลงมา ต่อใส่กับคลองครับ มันมีคลองไปทางหน้าพู้นครับ ผมกายมาผมก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งครับ ฝีมืออยู่ครับคนขับ
ผู้ใดจะมาตกใช่ล่ะนี่รถไหนมาตกบอก โอ้ โหถมจะดีมาดีเนาะ ให้เวลาอาทิตย์หนึงว่าจะมาถมอีก ลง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  ลง เดี๋ยว
โอ้ลมครับมื้อนี้ ย้อนแสงบ่ นะครับ ผมจะพาข้ามไปทางนู้น
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ไปแล้วครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ